คนวันเสาร์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้าของคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Emperor ค่ะ ใบที่2ค่ะ 7 ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้าของคุณนั้น สิ่งที่คนวันเสาร์จะเจอนะคะ นั่นต้องบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ย จะ เด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานหรือการลงทุนก็แล้วแต่นะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะคนที่ คิดว่าจะลงทุนอะไรแล้วยังไม่แน่ใจนะคะ ก็ให้ลองหาข้อมูลดีๆนะคะ ยังเพิ่งไปบอกใครก็ได้ค่ะ แล้วก็คุณ มีไพ่ The Emperor นะคะสำหรับคนที่นับถือองค์ รัชกาลที่ 5 นะคะ แนะนำให้ลองไปขอกันดูนะคะ ในเรื่องของการงานการลงทุนนะคะ สามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านนี้ได้ค่ะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้ คนวันเสาร์นะคะ อาจจะ มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวพันนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะ จะมีความเข้าใจกัน จะมีการ ได้ พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ใครที่ยังไม่มีคู่ก็อาจจะมีคนรักหรือมีความรักมาเข้ามาทักทายในช่วงนี้ค่ะ ก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ